สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยาม กลับมาพบกับทุกท่านเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมค่ะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคมชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ ดวงวันนี้จะเป็นเช่นไรนะ ก่อนอื่นเลยอาจารย์ขอเริ่มต้นสำหรับไพ่พลังงานหลักสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ขอเริ่มต้นที่ใบที่ 1 กันเลยนะคะ ว้าว ชาวกุมนะคะ มาพร้อมกับดวงโชคลาภนะคะ ดวงประสบความสำเร็จ มีโชค มีลาภ มีวาสนานะคะ เดือนนี้ใครคิดหวังสิ่งใดเอาไว้จะมีเกณฑ์สมหวังดังใจปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินนะคะ ครอบครัวหรือแม้กระทั่ง ใครที่ปรารถนาจะมีบุตรสืบสกุลนะคะ เดือนนี้ขอให้เป็นเดือนที่มีความโชคดี ใครที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบอกเลยว่าดวงปังมากๆนะคะสำหรับใบที่2กันเลยชาวกุมนะคะ ชาวกุมเดินทางไปที่ไหนทางไหนก็จะประสบความสำเร็จนะคะ มีเกณฑ์ที่จะชีพจรลงเท้าเช่น การเดินทางติดต่อการค้าการเจรจาติดต่อธุรกิจนะคะ หรือใครทำอาชีพเกี่ยวข้องกับ การขนส่งนะคะ Delivery ต่างๆ ธุรกิจเกี่ยวข้องกับการติดต่อเจรจาลูกค้าลูกขายนะคะ หรือธุรกิจเกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะ สำหรับใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้ายว้าว ตอกย้ำความปังนะคะ โชคลาภวาสนา1เหรียญสวยๆเลยนะคะ ขอให้ชาวกุมทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องโภคทรัพย์เงินทองเดือนนี้เงินเข้ามือนะคะ โชคใหญ่กำลังจะมาเศรษฐีใหม่ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ขอให้ดวงเฮงดวงปังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญใครที่รอเงินก้อนใหญ่ใครที่รอเกี่ยวข้องกับในเรื่องของนะคะสัญญาซื้อขายนะคะ ความสำเร็จเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การลงทุนนะคะ ความเสี่ยงต่างๆนะคะ บอกเลยว่าดวงเดือนนี้คือปังมากๆนะคะ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโตเข้ามานะคะ การทำธุรกิจเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะสำหรับนักธุรกิจนะ เดือนนี้ถือว่าเป็นทางโล่งโปร่งสบายในเรื่องของการลงทุนนะคะ บอกเลยว่าจะมีเกณฑ์สมหวังดังใจปรารถนามากๆนะคะ มาดูต่อสำหรับพื้นดวงชะตา พื้นดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ไพ่พลังงานหลักมาปังมาก เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่ามีสิ่งไหนที่เราจะต้องมีการวางแผนเพิ่มเติมนะคะ ขอเริ่มต้นที่ใบที่1เลยตนุภพตัวเรา เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าอึดอัดเหลือเกิน ความเครียดเหลือเกิน กดดันเหลือเกินนะคะ ออกมาจากจุดตรงนั้นได้เลยนะคะ คุณต้องก้าวออกมาเพื่อหาโอกาสสำหรับตนเองนะคะ เดือนนี้เราจะเป็นอะไรที่ต้องให้โอกาสนะคะ เดินเข้าหาโอกาสไม่ใช่ให้โอกาสวิ่งเข้ามาหาเรา ถ้าโอกาสวิ่งเข้ามาหาเราบอกเลยว่าไม่ถึงแน่นอน ชาวลัคนาราศีกุมต้องสร้างโอกาสนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ บางคนบางท่านบอกว่าอึดอัดใจเหลือเกินอาจารย์ จะทำยังไงดีหมด passion หมดพลังนะคะ เปิดใจนะคะ เปิดใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ เปิดใจที่จะให้โอกาสอย่างที่บอก ลุกขึ้นมาสมัครงานนะคะ ลุกขึ้นมาทำการทำงานค่ะ ดวงเดือนนี้นะคะ พร้อมที่จะเปิดโอกาสสำหรับคุณที่เป็นโอกาสดีๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานหรือว่าในเรื่องของการเจรจานะคะ ดังนั้นเนี่ยออกมาจาก safe zone ของตนเองนะคะ เริ่มใหม่คิดใหม่นะคะ โชคลาภแห่งการเจรจาค่ะ กระดุมพระ เจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะ ดวงสาริกาลิ้นทอง ใครที่มีเกณฑ์ที่อยากจะไปของานนะคะ ใครที่มีเกณฑ์อยากจะไปสมัครงานสมัครเลยนะคะ ใครที่มีเกณฑ์ที่อยากที่จะเจรจาในเรื่องของการลงทุนธุรกิจอยากจะมองหาโอกาสสำหรับตนเองนะคะ บอกเลยว่าเดือนนี้คุณจะเจรจาเป็นเงินเป็นทองและสำหรับใครนะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์จะไปติดต่อลูกค้าลูกขายเดินทางไปเคลียร์งานจัดการงาน หรือตกลงในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ต่างๆ จะมีโชคลาภเข้ามานะคะ ความสำเร็จความปังนะคะ ยังดีแบบต่อเนื่องสุดๆนะคะ ตำแหน่งสหัชชะคู่หุ้นส่วนคู่ค้าค่ะ เดือนนี้หุ้นส่วนคู่ค้ามีโชคลาภนะคะ สามารถที่จะหนุนนำในเรื่องของโภคทรัพย์เงินทองความสำเร็จในการประกอบการต่างๆนะคะ หรือจะได้โชคจากผู้หลักผู้ใหญ่ จะได้โอกาสงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือจะมีโอกาสที่จะมี partner ดีๆนะคะ จะมีคู่หุ้นส่วนคู่ค้าดีๆ ที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ด้วยกันนะคะ ถือว่าไม่ได้มีปัญหานะเดือนนี้นะคะสำหรับครอบครัวระมัดระวังในเรื่องของอย่างที่บอกว่า ช่วงเดือนนี้จะเป็นอะไรที่เงินเข้านะคะ มีเกณฑ์ที่อยากจะมาเจรจาค้าขาย มีเกณฑ์ที่อยากจะมีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะ ชาวลัคนาราศีกุมดวงปังนะคะ The Sun เนี่ยก็คือ มีเสน่ห์นะคะทำสิ่งใดก็ตามมีดวงที่จะโดดเด่นมากๆ คราวนี้ในส่วนของพันธุนะคะ ครอบครัว บางครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเจรจาผลประโยชน์เช่น ธุรกิจกงสีนะคะ บางครอบครัวเจรจาในเรื่องของการขายที่ขายทางขายอสังหาริมทรัพย์ หรือตกลงในเรื่องของที่ทางของครอบครัวนะคะ เอาเป็นว่าให้สมมาพาควรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออยู่บนหลักของความยุติธรรมนะคะ ค่อยๆเจรจา บางทีอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะมองว่าช่วงนี้มีคนค่อนข้างที่จะเข้าหาในเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะ สิ่งไหนก็ตามที่เรามองแล้วว่ามันยังไม่ใช่จุดจังหวะที่เราจะตัดสินใจเช่นนะคะ ขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์ถ้าเราอยากเก็บเก็งกำไรหรือว่าถ้าเราอยากเก็บไว้สร้างในเรื่องธุรกิจการงานเราก็ ให้โฟกัสในส่วนนั้นก่อนนะคะ เพราะว่าอาจารย์มองว่าอย่างหนึ่งช่วงนี้ญาติพี่น้องอาจจะมาขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินก็เป็นได้ 2 อยากที่จะมาแบ่งที่แบ่งทางนะคะแต่ว่าราคาของเราค่อนข้างถูกกด อาจารย์เลยว่าลองผ่านจุดของเดือน5ไปก่อนสักนิดนึงนะคะแล้วค่อยขยับใหม่อาจจะมีเกณฑ์ที่จะปล่อยได้ราคาที่ดีขึ้นหรืออาจจะมีคนเข้ามาซื้อที่ซื้อทางซื้ออสังหาริมทรัพย์ของเรานะคะแต่ให้ดูที่ราคาว่าเรายอมรับได้หรือเปล่านะคะ สำหรับปุตตะบริวารปุตตะบริวารทำงานดีนะคะทำงานรวดเร็วปุ๊บปั๊บฉับไวนะคะขยับตัว เขาเรียกว่าขยับตัวตามกระแสของงานได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจแต่อย่างที่บอกว่าอย่าลืมให้เขาตรวจสอบในเรื่องความเรียบร้อยนะคะรอบคอบในเรื่องของการงานด้วยแล้วก็ถ้าใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการขนส่งนะคะหรือการเจรจากับลูกค้าลูกขายนะคะขอให้ยึดเวลาเป็นหลักตรงต่อเวลาแล้วก็พยายามที่รักษามาตรฐานของตนเองนะคะเพราะว่าเวลาที่ลูกน้องบริวารเราทำอะไรที่กระชั้นชิดหรือว่าทำอะไรไม่รอบคอบมันอาจจะส่งผลเสียต่องานในภาพรวมของเราได้นะคะดังนั้นให้ช่วงนี้ให้แนะนำนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องเวลานะคะจะได้ไม่เสียโอกาสในเรื่องของธุรกิจหรือการงานนะคะ สำหรับใบต่อมานะคะเรือนอริ เรือนอริอย่างที่บอกว่ามันมีเหมือนกับความที่รู้สึกว่าอยากไปแต่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกกดดันรู้สึกว่ามันผิดหวังหรือเสียใจนะคะดังนั้นบางคนบอกว่าอาจารย์ passion น้อยเหลือเกินนะคะ พักผ่อนนะคะอาจารย์ให้เวลาพักผ่อนแค่ช่วงระยะเวลา แค่เพียงคืนนี้แหละนะคะสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้นะคะคุณมีเวลาพักผ่อนแค่ช่วงนี้แหละแล้วก็พรุ่งนี้ตื่นเช้าขึ้นมาขอให้เป็นวันใหม่ ที่มีความสดใสนะคะขอให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานะคะ สิ่งไหนก็ตามที่คุณฟันฝ่ามานะคะบางคนบอกว่าเพิ่งผ่าน ความยากอุปสรรคปัญหาเหนื่อยหนักมากเลยอาจารย์เดือนนี้เดือนหน้าจะเป็นเช่นไรเดือนพฤษภาคมจะเป็นเช่นไร บอกเลยว่าเป็นเดือนที่คุณจะได้โอกาสใหม่นะคะจบกับปัญหาจบกับอุปสรรคต่างๆพ้นพระเคราะห์พระโศกแล้วนะคะขอให้เป็นเดือนที่มีโชคดีมีชัยนะคะสำหรับปัตตานีการเจรจาเห็นไหมคะการเจรจาในเดือนนี้จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเงินซะเป็นส่วนใหญ่นะคะหรือครอบครัวก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องการเงินเช่นการลงทุนนะคะโอกาสการสร้างรายได้หรือว่า งานเสริมนะคะงานเสริมโอกาสใหม่ๆเข้ามาในครอบครัวนะคะอย่างที่บอกว่าเหนื่อยไม่ได้ลุกขึ้นสู้โอกาสเงินกำลังรออยู่นะคะถ้าคุณหาคุณสร้างคุณก็จะเปิดทางให้กับชีวิตนะคะแต่ถ้าไม่คิดจะทำอะไรสิ่งใดก็ตามนะคะมันก็จะ อยู่กับความคิดของเราแล้วก็จมลงไปนะคะไม่ได้มีงอกมีเงยขึ้นมาเป็นเงินเป็นทองหรือว่าโภคทรัพย์นะคะ สำหรับในเรื่องของโรคาพยาธิช่วงนี้ระวังนอนไม่ค่อยหลับนะคะบางคนนอนไม่ค่อยหลับคิดกังวลใจนะคะหรือบางคนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องข้อเข่าข้อกระดูกอันนี้ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สำหรับสุภาค่ะ ความตั้งใจอันดีของเรานะคะ จะสร้างให้เราสามารถตั้งเนื้อตั้งตัวได้นะคะ สามารถที่จะสร้างโอกาสใหม่ บางคนบอกว่าจุดมันยากอยู่ตรงไหนอาจารย์ จุดที่จะเริ่มต้นนี่แหละค่ะสำหรับบางอย่างนะคะ บางคนทำดีอยู่แล้วนะคะ เดือนนี้อยากต่อยอดต่อได้ไหมต่อได้ค่ะ นักธุรกิจนี่บอกเลยว่ายิ้มกว้างเลย เพราะว่าจะเป็นอะไรที่ธุรกิจเริ่มที่จะให้ดอกออกผลนะคะ เริ่มที่จะมีความมั่นคง ใครที่สมัครงานไว้มีเกณฑ์ได้งานใหม่นะคะ หรือใครที่สอบชิงทุนสอบสัมภาษณ์นะคะ สอบเรียนต่อนะคะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะ เป็นคำว่าโชคดีมีชัยนะคะสำหรับใบต่อมาเรื่องการงานนะคะกรรมะอาชีพการงาน ช่วงนี้อาจจะมีหลายอย่างที่เราต้องจัดการนะคะ อย่างเช่นงานเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เราจัดการได้ควบคุมได้นะคะ บางครั้งคุณมีความรู้สึกว่าช่วงนี้โอ้โหงานหลายหน้าหลายอย่างเหลือเกินอาจารย์ จะผ่านพ้นไปได้ไหมผ่านพ้นไปได้ค่ะ โอกาสที่มีคนเข้ามาติดต่อเราค่อนข้างเยอะค่ะ ดวงเนื้อหอมดวงสริกาลิ้นทองนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่ใช้พละกำลังในเรื่องของการเจรจา แต่ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ลาภะโชคลาภนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือบูชาทุกองค์ทุกท่านไหว้ดีจะมีโชคนะคะ เดือนนี้เราเพิ่งผ่านนะคะ ช่วงปีใหม่ไทยมา ขอให้ปีนี้เป็นปีตั้งต้นนะคะ ปีเริ่มต้น แล้วก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ขอพรอันประเสริฐนี้เปิดทิศเปิดทางเปิดโชคลาภนะคะ เปิดณเมตตาเปิดบารมีเปิดดวงณเศรษฐีนะคะไหว้ดีจะมีโชคสำหรับใครที่มีความรู้สึกอึดอัดติดขัดเหลือเกินนะคะ passion ยังไม่มาเนี่ยอาจารย์บอกเลยนะ ให้ไปทำบุญนะคะ สวดมนต์หรือไม่ก็เป็นการปฏิบัติบูชานะคะ จะทำสิ่งใดก็ได้ที่ขอให้เป็นผลบุญผลกุศลที่จะนำพาให้คุณเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ไม่ใช่นั้นนะ passion คุณต่ำแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่า คุณ ไม่มีพลังพอที่จะลุกขึ้นมาทำอะไร แต่บุญกุศลในครั้งนี้นะคะ ขอเริ่มต้นคือเริ่มต้นด้วยบุญกุศลนี่แหละ ชาวลัคนาราศีกุม แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะทำบุญไหว้พระนะคะทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะคะสำหรับธุรกิจการงานหรือจะทำบุญนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรด เปิดทางเปิดดวงให้กับการงานและธุรกิจของคุณนะคะ วินาศคือความก้าวหน้า ดังนั้นเป็นจุดของการที่ต้องโฟกัสในสิ่งที่จะต้องก้าวออกไป ใครบอกว่าโอ้ยดีอยู่แล้ว พอแค่นี้แหละ ยังค่ะ คุณยังดีไปได้กว่านี้อีกนะคะ โอกาสข้างหน้ามีไหมมีนะคะ โอกาสที่ดีๆ รอคุณอยู่อย่างแน่นอนนะ มาดูไพ่ใบสรุปนะคะ ไพ่ใบสรุป โอ้โห สุดปังจริงๆ The Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตามหาสมบัติ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เดือนนี้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะ พลิกสถานการณ์ที่ร้ายกลับกลายเป็นดีผ่านพ้นพระเคราะห์พระโศก โรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคปัญหานะคะ พบพานพบกระทรัพย์เงินทองอันสมบูรณ์พูนผลนะคะ ถือว่าดวงดีและดวงปังมากๆนะคะ อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์นะคะ ดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นเช่นไรนะ ขอใบที่1กันเลยนะคะ อย่างที่บอกว่า power นะคะ passion นะคะ ขอพรพระแม่กาลีเห็นไหมคะ ทศปางเลยนะ เต็มไม้เต็มมือค่ะ เปิดรับนะ อะไรที่เป็นช่องทางในเรื่องของการสร้างรายได้ อะไรที่จะสามารถที่จะลุยหรือฟันฝ่าอุปสรรคให้ผ่านพ้นขอให้ลงมือทำอย่าหนีปัญหา อะไรก็ตามที่เรามีความรู้สึกว่าทำให้เราเหนื่อยเราท้อ สลัดตรงนั้นไปค่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ด้วยพลังนะคะสำหรับใครที่ติดขัดมีปัญหาในเรื่องราวความรักนะคะ ใครที่ไม่ดีจะมีเหตุออกไปจากชีวิตนะอาจารย์บอกเลย ใครที่มีบุญกุศลเท่านั้นนะคะที่จะ ได้อยู่เป็นเคียงคู่เป็นคู่รักเป็นคู่ครองกับคุณนะคะ ใครที่มีความรู้สึกว่า move on ไม่ได้ตัดใจไม่ได้นะคะ อยู่ใน safe zone ขังตัวเองไว้กับความทุกข์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่าเปิดทางให้กับตัวเองเถิดนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตนเองนะคะ สำหรับใบที่2โอ้โห The Success นะคะ ขอพรพระสุริยเทพนะคะ เปิดทิศเปิดทางความสว่างให้กับดวงชะตา ให้ประสบความสำเร็จสมบูรณ์พูนผลในทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำการสิ่งใด จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะ จะต่อยอดธุรกิจเก่า หรือจะให้โอกาสตนเองนะคะ ในเรื่องของการงาน โภคทรัพย์เงินทองบอกเลยนะ เดือนนี้คุณมีโชคใหญ่จริงๆนะคะ ขอให้ ต้อนรับนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมด้วยโภคทรัพย์เงินทองนะคะ ประสบความสำเร็จ ยั่งยืนนะคะ แล้วก็ยาวนาน การงานค่ะ ดวงเปิดแล้วในเรื่องงาน ใครปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ อย่างที่บอกว่าเดือนนี้ไหว้ดีจะมีโชคนะคะ จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ แล้วก็ที่สำคัญคือเดือนนี้ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ที่กำลังมองหาธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งนะคะ การขนส่ง การเจรจา ธุรกิจออนไลน์นะคะ แล้วก็ใครที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าถ้าคุณมีความคิดอยากที่จะหารายได้เพิ่มเติมเนี่ย นะคะ มองได้เลย เพราะว่าเดือนนี้จะเปิดโอกาสให้คุณเพิ่มรายได้ เพิ่มช่องทางในเรื่องของการหารายได้ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือคุณมากับดวงนะคะ ขอให้คุณเฮงปังนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จเนาะ พุทธังสำเร็จ ธัมมังสำเร็จ สังฆังสำเร็จ สำเร็จด้วยนะโมพุทธายะนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคลก็สามารถติดต่อแอดไลน์กันมาได้นะคะ อาจารย์จะดูให้ตั้งแต่พื้นดวงชะตาดวงประจำเดือนจะเป็นเช่นไรนะคะ ดวงครึ่งปีหลังจะเป็นเช่นไรรู้ก่อนวางแผนก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ